สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมก็มีวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลานะครับมาให้พี่ๆได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับผมก็มีสมเด็จนะครับพรหมบันดาลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับสร้างประตูโค้งนะครับวัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสมเด็จรุ่นนี้นะครับจัดสร้างมาเมื่อปีพ.ศ. 2566 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายการจัดสร้างนะครับรายการจัดสร้างนะครับสมเด็จรุ่นนี้นะครับจัดสร้างมาทั้งหมด9รายการตามนี้นะครับตามนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ จะมีรายการที่6นะครับ เนื้อผงใบลานนะครับจัดสร้างมา 3,999 องค์นะครับ รายการที่7นะครับเนื้ออิฐพระธาตุพนมนะครับจัดสร้างมา 2,999 องค์นะครับ เนื้อผงสมเด็จนะครับจัดสร้างมา 32,256 องค์นะครับเนื้อผงสมเด็จนะครับบรรจุกุ พระธาตุหมื่นหินนะครับสร้างมา 10,000 องค์นะครับนี่สมเด็จรุ่นนี้นะครับได้บรรจุกุนะครับที่พระธาตุหมื่นหินนะครับ 10,000 องค์นะครับ แล้วก็เป็นรายการที่1ถึงรายการที่5ก็อย่างละ อย่างรายการที่5ก็เป็นเนื้อผงสมเด็จนะครับฝังตะกรุดเงินนะครับ399 องค์นะครับ รายการที่4นะครับ เป็นเนื้อผงสมเด็จนะครับ ตะกรุดทองคำนะครับจัดสร้างมา199 องค์นะครับ เนื้อผงสมเด็จ ฝัง ชิ้นส่วนสมเด็จนะครับสร้างมา99 องค์นะครับสำหรับรายการที่3นะครับ รายการที่2นะครับเนื้อผงสมเด็จนะครับฝังชิ้นส่วนเบญจภาคีนะครับจัดสร้างมา39 องค์นะครับ รายการที่1นะครับ เนื้อผงสมเด็จนะครับ ฝังชิ้นส่วนสมเด็จ9จุดนะครับจัดสร้างมา9องค์นะครับก็สำหรับพระสมเด็จรุ่นนี้ก็คร่าวๆโดยประมาณทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับรวมทุกรายการก็จะประมาณ 50,000 องค์นะครับ 50,000 องค์นะครับแต่ก็บรรจุที่ พระธาตุหมื่นหินนะครับบรรจุกุที่พระธาตุหมื่นหิน 10,000 องค์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามขององค์พระนะครับนี่นะฮะนี่เป็นเนื้อผงสมเด็จสายลุงนะครับนี่ ก็ในรายการที่ เป็นรายการที่8นะครับ เป็นรายการที่8เนื้อผงสมเด็จนะครับก็จะมีแบบให้ลุ้นเนื้อด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่สำหรับองค์นี้ก็เป็นสายลุงนะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อมวลสารนะครับขององค์พระนะครับ ก็จะเป็นสมเด็จ3ชั้นนะครับสำหรับสมเด็จพรหมบันดาลนะครับนี่ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะประทับตายางนะครับวัด พระธาตุหมื่นหินสีแดงนะครับนี่แล้วก็จะมีต่อโค้ดนะครับแล้วก็มี เลข run number นะครับนี่องค์นี้เลข run number นะครับ41906นะครับ41906นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมมีซีลเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะซีลเดิมให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ มีซีลเดิมมา2องค์นะครับแต่ก็จะแกะให้พี่ๆได้รับชมไปพร้อมๆกัน1องค์นะครับ นี่ สมเด็จรุ่นนี้นะครับตอนนี้ราคาก็เริ่มขยับแล้วนะครับเริ่มขยับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้เนื้ออะไรหมายเลขอะไรนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อขาวแบบนี้นะครับเนื้อผงสมเด็จนะครับ ดูเนื้อมวลสารนะครับ สวยนะครับองค์นี้สวยเลย เดี๋ยวผมแกะออกจากถุงซีล นี่นะครับดูเนื้อมวลสารนะครับเนื้อมวลสารเยอะนะครับองค์นี้นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูเลขด้านหลังนะครับว่าเราได้เลขอะไรนี่นะครับก็จะประทับตายางแบบนี้นะครับแล้วก็จะ มีเลข run number นะครับต่อโค้ดนะครับนี่ ตรงนี้นะครับแล้วก็มีเลข run number แบบนี้ทุกองค์นะครับ สำหรับสมเด็จพรหมบันดาลนะครับนี่ บางองค์ก็จะมีเส้นเกศาหลวงปู่ด้วยนะครับ นี่คือสมเด็จพรหมบันดาลนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาอยู่นะครับสมเด็จพรหมบันดาลนะครับก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้นะครับติดต่อผมเข้ามาได้นะครับตอนนี้นะครับราคาก็เริ่มขยับขึ้นนะครับสำหรับสมเด็จพรหมบันดาลนะครับ นี่นะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับเป็นเบี้ยแก้จนนะครับหลวงปู่ตั้งชื่อให้นะครับเป็นเบี้ยแก้จนนะครับ สำหรับเบี้ยแก้นะครับผมได้มาจาก หน้าวัดโดยตรงนะครับผมรับประกันนะครับ ผ่าน พิธีปลุกเสกแน่นอนนะครับผ่านหลวงปู่ปลุกเสกแน่นอนนะครับ นี่หนึ่งชุดก็จะได้แบบนี้นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับนี่ สำหรับเบี้ยแก้นะครับสำหรับเบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้จนนะครับหลวงปู่ตั้งชื่อให้นะครับ นี่ก็เป็นกำไลนะครับเป็นกำไลหินหยกนะครับเป็นกำไลหินหยกนะครับนี่ผมก็ได้มาจากหน้าวัดโดยตรงนะครับสำหรับกำไลแล้วก็เบี้ยแก้นี่ผม ได้นำมาจากหน้าวัดโดยตรงนะครับผมรับประกัน นะครับผ่านพิธีปลุกเสกผ่านหลวงปู่ปลุกเสกแน่นอนนะครับ1ชุดนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับสำหรับกำไลนะครับกำไลนะครับผมเปิดไว้ที่เส้นละ320นะครับเส้นละ300นะครับ เส้นละ300ขอค่าส่ง20 บาทนะครับค่าส่ง20 บาทก็คือใครเอา1เส้นก็เป็น320นะครับถ้าใครเอา2เส้นก็เป็น620นะครับแบบนี้นะครับ สำหรับกำไลนะครับ นี่เป็นเหรียญนารายณ์จักรนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญรุ่นนารายณ์จักรเนื้อทองแดง ผิวรุ้งนะครับแต่เหรียญนี้ไม่มีกล่องนะครับแต่เลี่ยม กรอบพลาสติกพร้อมขึ้นคอนะครับนี่นะครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแล้วนะครับพร้อมขึ้นคอแต่ไม่มีกล่องเดิมนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ นี่ ผมรับประกันแท้นะครับพระที่ออกจากมือผมไปนะครับผมรับประกันแท้ทุกองค์นะครับทุกองค์ทุกเหรียญนะครับนี่ โชคเหนือเมฆนะครับโชคเหนือเมฆนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ และนี่เป็นเหรียญยอดบารมีนะครับเหรียญยอดบารมีนะครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ชุบทองคำโบราณนะครับนี่ ด้านหลังเป็นพระพรหมนะครับเป็นพระพรหมนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ศรัทธาในองค์หลวงปู่มหาศิลานะครับอยากมีวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่นะครับ ก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้นะครับใครที่ ต้องการวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลานะครับอยากมีไว้ครอบครองอยากจับจองเป็นเจ้าของนะครับก็ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ 0971651189 นะครับ นี่นะครับลืมไปเลยนี่คือแผ่นยันเหนือดวงนะครับแผ่นยันเหนือดวงนะครับ ตอนนี้ผมมียอดอยู่4แผ่นนะครับสำหรับแผ่นยันเหนือดวงนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจก็ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังผมแล้วนะครับถูกอกถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับพี่ๆท่านใดเข้ามาแล้วไม่พอใจไม่ถูกใจยังไงผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขออนุญาตลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ